สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาทัวร์ร้าน Secret Shop นะครับ อันดับแรกเราพิมพ์ไปเลย secretshop.rexzy.xyz ฟึ่ม แล้วก็กดไป อันดับแรกเรากดไปที่ร้านค้าเลยครับ คือจะเห็นว่าเราไปดูกันครับว่าหมวดหมู่ Roblox มีอะไรบ้างอะ มี Roblox ID เปล่า 14 วัน แล้วก็ Roblox ID เปล่า ไม่มีอะไรเลย ก็บอกให้แล้ว เหมาะสำหรับทำไก่ตันครับ ต่อไปก็สินค้าออเดอร์ครับ อันนี้เป็นเพชร Free Fire ก็มีให้เลือกเลย นี่แพ็คเติบโตอะไรนะเยอะเยอะ อ่ะไปต่อไป ROV ก็เป็นคูปองคูอะไรไปอ่ะ อันนี้เยอะอยู่เยอะเยอะเยอะ อ่ะไปต่อ อันนี้ปั๊มผู้ติดตาม ลักษณะเนี่ยคือมันควรใส่ให้ถูกต้องนะ คือถ้าใส่ปิดปุ๊บไม่ได้คือมันไม่ได้เลยผิดเลยมันไม่ได้ เพราะงั้นแล้วต้องดูดีๆว่าใส่ถูกไหมอะไรยังไง ก็มีหลายอย่างให้เลือก มีให้เลือกมีให้เลือก แล้วก็ TikTok TikTok มีให้เลือกมีให้เลือก ต่อไป Roblox สื่อ นี่เลย เติม Roblox ID Pass ก็ใช้ ID Pass ในการเติมนะครับ แล้วก็ ปิด2ชั้นด้วย ปิด2ชั้น แล้วก็ไม่โกง ไม่โกง ไวด้วยไวเลย ไวด้วย คือบอกเลยนะถ้าอยู่หน้าคอมนี่ สั่งปุ๊บได้ปั๊บนี่ ต่อไป Discord nitro นะครับ ก็ใช้ ID Pass เหมือนกัน แล้วก็มีแบบลิงก์ให้ด้วย ต่อไป หมดละส่วนของสินค้าออเดอร์ อันนี้สคริปต์เป็นมินิเกม อ่ะเป็นการแบบสุ่มโชคอะไรไปอ่ะ ก็มีเป็น3เป็นสคริปต์แรกคา simulator นะครับ7วันกับ30วันแล้วก็ เกลือก็คือได้1 point อ่ะ ขอสักรอบหนึ่งอ่ะ กดไป คือผมบอกแล้วร้านผมอ่ะแม่งของดีเว้ย คือดวงอ่ะ คือมันไม่เกี่ยวว่าเราจะเป็นแบบดวงดีอะไรคือ อยู่ที่ว่าเราอยากได้ไหมอันนี้คือผมไม่อยากได้เลยไม่ได้ อันนี้คือเป็นส่วนของแอปพรีเมียมละ มี Netflix 30 วัน จอส่วนตัวด้วย แล้วก็จอแชร์ด้วย30 วัน แล้วก็ YouTube Premium 30 วันเมลตัวเองกับเมลร้าน อันนี้เมลตัวเองอันนี้เมลร้าน Disney Plus 30 วันจอส่วนตัวไง ต่อไป Monomax เลย HBO Go ด้วย VIU Premium เลย iQIYI Go เลย WeTV VIP เลย Amazon Prime Video เลย Spotify Premium เลย True ID เลย AIS เลย bilibili เลย 4K เลยเอ้ย Netflix เลย Netflix อีกแล้ว Netflix เหมือนเดิมมันจอทีวีว่ะ โอ้ย Bigo ว่ะ อะไรวะ beIN Sports เหรอวะเออใช่แหละแล้วก็ CH3 พัท Disney Plus จอส่วนตัว ฮะเดี๋ยว อ๋อ อันนี้ทุกอุปกรณ์อันนี้ได้แค่มือถือ อันนี้ก็ Netflix 60 วันทีวี อันนี้60 วันจอส่วนตัว อันนี้จอแชร์60 วัน อันนี้7วันทีวีจอส่วนตัว อันนี้ 4K 1วันทีวีจอส่วนตัวไง แล้วก็อะไรวะ อ๋อเติมเงินนี่ มี ซองอ่างเปาธนาคารและโค้ดนี่ง่ายๆเลย คือลักษณะเนี่ยคือเราไปสร้างซองปุ๊บ แล้วคัดลอกลิงก์ซองมาปุ๊บแล้วก็วางเลยมันจะประมาณนั้นอ่ะอันนี้ อ่ะก็ดูชื่อบัญชีธนาคารแล้วก็ก๊อปเลขไปกดคัดลอก ฟึ่มแล้วก็พอโอนปุ๊บ แคปสลิปแล้วก็เอามานี่ลงเลย ผมบอกเลยนะอย่าแคปแบบให้มันแบบสมูทตี้อ่ะอย่าแคปให้มันแบบภาพตรงภาพแตกเดี๋ยวมันไม่ได้พอยต์ แค่นั้นแหละผมไปแล้ว บ๊ายบาย